ข้าน้อยไร้ความสามารถ โชคดีที่หน้าตาดี
ไม่ได้พบเจอมานานแค่ไหนแล้วนะ แสงอาทิตย์ที่อบอุ่นเช่นนี้
องค์หญิง ทรงตื่นบรรทมแล้วเหรอเพคะ
จิงหลัน นี่มันอะไรกันแน่ นางยังไม่ตายเหรอเนี่ยจิงหลัน เจ้าไม่ใช่ว่า
องค์หญิงระวังเพคะ
นี่หรือว่า เรามาพบกันในปรโลกแล้วอย่างนั้นเหรอ
ฮะ อ๋ออ๋ออ๋อองค์หญิงเจ็บนะเพคะ
เจ้ายังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย เจ้าไม่ตาย
ฮะ ฮะองค์หญิง อยู่ดีๆเหตุใดพระองค์ถึงได้สาปแช่งหม่อมฉันล่ะเพคะ
ไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้คือความฝัน หรือว่าตอนนี้คือฝันกันแน่ สรุป สรุปคือเจ้ายังมีชีวิตอยู่ เยี่ยมไปเลย
องค์หญิงทรงเป็นอะไรไปเพคะ ตอนนี้เป็นยามซื่อแล้ว ฝ่าบาทเพิ่งเสด็จออกจากท้องพระโรงส่งคนให้มากำชับว่าจะเสวยพระกยาหารเที่ยงร่วมกับพระองค์ หม่อมฉันกำลังจะมาเรียกพระองค์พอดี คิดไม่ถึงว่าพระองค์จะทรงตื่นแล้ว
เสด็จพ่อ
อ๋อช่วงนี้ในราชสำนักต่างคุยกันเรื่องพิธีสมรสของเจ้า ข้าเองก็เห็นว่าเจ้าถึงวัยที่ควรออกเรือนแล้วก็เลยเรียกเจ้ามาลองดู คนชายทั้งสี่คนนี้มีที่ถูกใจหรือไม่
เออ
เป็นยังไงไม่มีที่ถูกใจสักคนเลยเหรอ นี่ข้าตั้งใจคัดเลือกมาให้เจ้าเลยนะ เจ้าก็เลือกที่ถูกชะตามาสักคนเถอะส่วนเรื่องอื่นข้าจะจัดการให้เจ้าเอง
เหมือนเดิมทุกประการ ข้าก็เป็นแค่หมากตัวหนึ่งในการทำให้ตระกูลขุนนางสมดุลกันของเสด็จพ่อเท่านั้นไม่ใช่ว่าหม่อมฉันไม่มีที่ถูกใจเพคะหม่อมฉัน เอ่อก็แค่คิดว่า พวกเขาหน้าตาดีใช้ได้กันหมดหม่อมฉันอยากได้หมดเลย
เหลวไหล
เอ่อ ออกไปก่อนเถอะไป ทูลลาฝ่าบาท
หากเป็นอย่างที่เจ้าว่าจริงเช่นนั้นในภายภาคหน้าฎีกาของเราขุนนางคนสำคัญคงจะเยอะจนฝังตัวข้าได้แล้วมั้ง
เสด็จพ่อหม่อมฉันก็แค่ล้อเล่นเท่านั้น อย่างนั้นพระองค์ว่าสิ่งสำคัญที่สุดในการแต่งงานคือนิสัยไม่ใช่รูปร่างหน้าตาใช่ไหมเช่นนั้นหม่อมฉันแค่ดูอย่างเดียวดูไม่ออกหรอกไม่สู้เอาอย่างนี้ดีกว่า พระองค์ให้หม่อมฉันปลอมเป็นหญิงสามัญชนแล้วเรียกคนเหล่านี้มาพบปะพูดคุยกันหน่อยฟูมฟักความรู้สึกที่มีต่อกันล่วงหน้า ทางที่ดีที่สุดคือพาหม่อมฉันออกไปเที่ยวนอกวังได้บ้างเออได้ยินมาว่าเป็ดย่างหอลิงหลงอร่อยที่สุด
อืม
ดอกท้อวัดฮู้กัวก็งดงามนัก
พอแล้วพอแล้ว สรุปเจ้าจะไปพบราชบุตรเขย หรืออยากออกไปเที่ยวนอกวังกันแน่
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อรับปากหม่อมฉันเถอะนะ เสด็จพ่อ นะเสด็จพ่อเสด็จพ่อ
เออ
อีกอย่างใกล้ถึงงานเลี้ยงวสันตฤดูแล้ว
เช่นนั้นก็ถือโอกาสเจอกันที่งานเลี้ยงไปเลยสิ เชิญคุณชายทั้งสี่มาให้หมด เจ้าจะได้พบปะพูดคุยกับพวกเขาด้วย
อืม
ทำไมกัน เจ้ายังกังวลใจอะไรอีกเหรอ
หม่อมฉันคิดว่า หากแค่เรียกพวกเขาสี่คนมาเกรงว่าจะเด่นชัดเกินไปมิสู้เรียกทายาทตระกูลขุนนางมามากหน่อย คนเราจะดีหรือไม่ดีก็ได้มาจากการเปรียบเทียบนี่นะ คุณชายมากมายขนาดนั้นมายืนเรียงกันใครดีไม่ดีหม่อมฉันมองปราดเดียวก็รู้แล้ว เสด็จพ่อคิดว่ายังไง
อืมนับเป็นความคิดที่ดี <laughs> เจ้าเนี่ยแผนการพิเรนมากมายนักนะ
ขอพระทัยเพคะเสด็จพ่อ
<laughs>
องค์หญิงใหญ่
คุณชาย คุณชาย เออเออคุณชาย มีข่าวดีขอรับ ข่าวดีมากๆด้วยเออ
ถงเย่
เออ อะไรอ่ะ
เหตุใดใบหน้าเจ้าถึงดูอ่อนวัยเช่นนี้ล่ะ
อุ๊ย มาชมแบบนี้ข้าเขินนะท่านว่าใบหน้าข้ายังอ่อนเยาว์เหรอ เออเออ
ข้าคงไม่ได้ฝันไปหรอกนะ
นี่คุณชายถามจริงๆเถอะท่านไหวไหมขอรับโมโหเรื่องที่คุณหนูฉินถอนมั่นจนเบลอไปแล้วเหรออย่าเก็บไปใส่ใจเลยขอรับนางเป็นคนถอนมั่นก็นับว่าเป็นการสูญเสียของนาง
ฮะ ช้าก่อน วันนี้คือวันเดือนปีที่เท่าไหร่
วันที่หนึ่งเดือนสามรัชศกหยงหนิงปีที่ยี่สิบสี่ขอรับนี่คุณชายจำวันนี้ไว้ให้ดีนะวันนี้เป็นวันยอดมงคลเลยล่ะ
วันมงคลอะไรกัน
ข้าจะพูดสั้นๆให้ได้ใจความกันแล้วกัน <laughs> นี่ ช่วงนี้เราทำอะไรก็ผิดพลาดไปหมดไม่ใช่เหรอฮะไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่คุณหนูฉินถอนมั่นป้าถงก็ยังมาเคาะประตูทวงหนี้ทุกวันเลยอะอารองก็ยังเอาเงินในบ้านไปอีกด้วยอะคิดดูสิคุณชายอะไรมันจะโชคร้ายขนาดนี้แย่จริงๆเลยอะ
นี่มันตอนที่ข้ายากจนที่สุดไม่ใช่เหรอ ยังจะมาวันมงคลอะไรอีก
ท่านคิดดูนะถ้าหาก
พอได้แล้วจะบอกว่าจะพูดสั้นๆไม่ใช่หรือไง
ขอรับขอรับ ข้าต้องคิดหาวิธีช่วยพลิกโชคชะตาให้ท่านยังไงเล่าข้าไปจุดธูปไหว้บรรพบุรุษมาด้วยนะรู้เปล่า
พูดประเด็นสำคัญ
ประเด็นสำคัญมาแล้วขอรับข้าเพิ่งไปขอพรมาขอให้ได้คู่ครองดีๆฟ้าดินก็แสดงอิทธิฤทธิ์เลยอะท่านรู้ไหมว่าองค์หญิงผิงเย่ให้นางกำนัลของนางส่งจดหมายเชิญร่วมงานเลี้ยงวสันตฤดูมาเชิญให้ท่านไปร่วมงานด้วยล่ะ
องค์หญิงผิงเย่เหรอ
เออใช่
หลี่หลงน่ะนะ
ห้ามพูดพระนางขององค์หญิงมาตรงๆแบบนี้นะขอรับถ้าเรื่องหลุดออกไปถึงแก่ชีวิตเลยนะ โอ้โอ้ นางรอเราอยู่ในห้องตำรามานานมากแล้วขอรับถ้าอย่างนั้นเออ เออเออนี่ ลองคิดดูซิขอรับตระกูลฉินถอนมั่นเขาก็มีเหตุผลท่านดูซิตั้งแต่นายท่านจากไปอารองก็กดขี่ท่านขอเงินก็ไม่ให้ขออำนาจก็ไม่ให้ข้าจะบอกท่านให้เรื่องพวกนี้เนี่ยน่าจะเป็นเพราะพวกชั่วช้าเหล่านั้นเล่นลูกไม้เร็วทราม
เจ้าเงียบหน่อยได้ไหม เรื่องนี้จากนี้ไปเจ้าห้ามพูดถึงอีก
ขอรับฉะนั้นท่านห้ามเสียใจเด็ดขาดเลยนะ
นี่กรรมตามสนองหรือเนี่ยข้ากลับมาในช่วงที่ยากจนข้นแค้นที่สุดอีกแล้ว คุณหนูตระกูลฉินถอนมั่น จากนั้นไม่นานองค์หญิงผิงเย่ก็รับไปเป็นราชบุตรเขย
นี่คือจดหมายร่วมงานเลี้ยงประจำวสันตฤดูที่องค์หญิงผิงเย่ให้ข้าเอามาให้
ตอนที่เขาได้รับจดหมายเชิญ รู้สึกประหลาดใจหรือเกินคาดบ้างหรือไม่
ฮะ
เขาได้ถามเจ้าด้วยความตกใจหรือไม่ว่า อ๋อ ตัวข้านี้เป็นเพียงขุนนางขั้นแปดตัวเล็กๆเหตุใดองค์หญิงผิงเย่จึงส่งจดหมายเชิญมาให้ข้านะเขาดีใจจนสติหลุดลอยไปเลยใช่ไหม
สถานการณ์ในตอนนั้นก็คือ
เออแม่นางจิ้งหลันเออข้าอยากจะยืนยันอีกครั้งว่าจดหมายเชิญฉบับนี้ของท่านเอามาให้คุณชายรองของเราใช่หรือไม่เออคุณชายของเราเพิ่งเลื่อนขึ้นเป็นขั้นแปดเท่านั้นเอง
จดหมายเชิญไม่ได้ส่งมาผิดองค์หญิงจะต้องส่งมาให้ข้าแน่นอน ข้าน้อยไร้ความสามารถ โชคดี ที่หน้าตาดี
หน้าตาดีงั้นเหรอ โถ่เอ้ยเพราะคนหน้าตาดี ฉะนั้นข้าจะให้เจ้า หน้าตาดีแต่วาสนาเลวร้าย
นี่มันคือความฝันที่ย้อนกลับมาเริ่มใหม่อีกครั้งนี่ ทุกสิ่ง กลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งแล้ว